สวัสดีครับ ตายายสายลุยพี่น้อง เข้าป่าอีกแล้วมื้อนี้
อืม
เห็นแล้ว
สวัสดีค่ะ วันนี้เข้าป่าอีกแล้วเนาะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้วเห็นแล้วพี่น้องเอ้ยเห็นแล
อ่าเดี๋ยว้
วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแล้วมาเบิ้งมาเบิ้งมาเบิ้ง
ไหน อ่าฮะ ตาไหมบอกเห็นแล้้วโอ้ย
โอ นี่
นี่นี่นี่
นี่
อันนี้อ่ะ
นี่นี่
โอ้ ยดอกใหญ่ๆโอ้โห
นี่นี่พี่น้องมาเบิ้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 ง
ว้าวอุ้ยสี่ห้าดอกเลยนี่
พ่อปนอะไรนี่
อื
โอ้ยดอกนี้สุกแล้ว
ม นี่ นี่
เก็บก่อนเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่ะอ่ะนะ เก็บเลยเก็บเลยนะ ว้าว โอ้ยดอกใหญ่ๆเลย นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง อันนี้เห็ดอะไรนี่
น่าจะเป็นเห็ดผึ่งอะ
แม่นบอก โอ้
ผึ่งเขากำบ่
เอ อนี่นี่นี่
นี่พี่น้องเห็ดอีหยังนี่ ผมว่าเห็ดผึ่งเห็ดผึ่งเขากำแหละแต่ว่า
สีดำดำ อันนี้ก็ดำ แต่อันนี้ อันนี้ก็แดง นี่ อ๋อแต่อันนี้ดอกใหญ่แท้พี่น้อง ดอกใหญ่ใหญ่ ดูเด้อ ตาสะอ่อน ผึ่งเขากำกินได้อยู่เนาะ
กินได้อยู่
เออ
พูดดอกหนึ่ง
ปูน
นี่ลืมพูด
ปูนคือไก่แท้ เฮ้ยหมานบอมือนี่
พอได้ปนอยู่
พอได้ปนอยู่เนาะอ่ะโอเค อืม นี่ ปัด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  ดอกใหญ่ๆเก็บโลด เอา มา เออทำไมคนเก็บ เลยเก็บเลยนั่นข้างนั่น ดอกนึงไหนโชว์ที่ดอกนี้คือจะงามดีแท้
ดอกนี้บ่ค่อยปานใด
เอ
สุกแล้ว
อ
ได้อยู่
กินตามอายุเนาะ เอาเอาเอา พอได้แล้วด้วย เออดอกนั่นก็งามยังงามอยู่ อันน่า โอ้ ว้าวดอกงามๆใหญ่ๆด้วย นี่มีแต่เห็ดอย่างนี้เลยจ้ะ วันนี้เนาะ งามๆได้ดอกกระเจียวก็เอาเด้อนี่กระเจียว อันนี้กระเจียวดิน พอได้บ่
พอได้อยู่ครับมื้อนี้
มาจากชั่วโมงนี่แหละ
ผลงาน ชั่วโมงหนึ่ง
นี่ชั่วโมงหนึ่ง อันนี้จะไปไหนต่อ
ผมจะไปสุรินทร์
โอ้จะไปสุรินทร์
เพราะว่าเห็ดงอกเลยแวะเบิ่ง
เออคนชอบหาเห็ดเนาะ
ครับเดี๋ยวไปเจอกันสุรินทร์
นี่เด้อจ้าตายายสายลุย
ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์
ปาก
ให้ตายายสายลุยด้วยนะครับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับสวัสดีครับ
กดติด จ้าวันนี้จะไปสุรินทร์จ้า <laughs> นี่จะไปสุรินทร์เนาะเลยแวะหาเห็ด
แบบ
เพื่อได้ไปแกงแจกพ่อปู่กิน ว้าว จะแซ่บละจ้าวันนี้
บ่ได้แกงก็ได้ป่นละ
สวัสดีค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามจ้า